ก่อนที่มันจะมาเปลี่ยนแปลงนี่ก็ คลองก็สกปรกจริงเรายอมรับใช่ไหมสมัยก่อนนะห้องน้ำไม่มีเขาก็ทำลงคลองหมด ใช่ไหมอ่ะเราก็พูดกันตรงๆนะเขาก็ต่อลงห้องน้ำหมดพอมันมาสร้างตึกสร้างอะไรเขาก็มีห้องน้ำห้องท่าให้เรียบร้อยมันก็ดีขึ้น ดีขึ้นมากๆเลย ที่ก่อนโควิดนั่นนะโอเคเลยน้ำนี่ใส แจ๋วเลยนะ แล้วตะไคร่ก็ไม่เคยมีเขาก็มีเรือมาเก็บขยะ ก็เดี๋ยวนี้มันก็ดีไงน้ำสะอาดใช่ไหม แล้วก็ ขยะก็ไม่เคยมีใช่ไหมมันก็มีเป็นบางที่แต่มันก็ไม่ใช่ว่าเลวร้ายเหมือนเมื่อก่อนใช่ไหม มันดูแล้วดีขึ้นค้าขายมันก็มีบางวันดีบางวันไม่ดีเราก็พูดตรงๆ
ที่ที่มาอยู่ในคลองสภาพเป็นไงบ้างครับ
ดูไม่จืดอะค่ะแบบมันเป็นร้านแผงลอยใช่ไหมคะ ที่จำลองมาสร้างให้แม่ค้าขายของอะ เออมันก็ยังรกรุงรังอะลูกไม่ไม่สะอาดนอนข้างบนยังได้กลิ่น เอาเอางี้แล้วกัน ได้กลิ่นได้กลิ่นน้ำ <coughs> น้ำคลองนะคะน้ำเน่าน้ำเหม็นมันดีขึ้นนะคะมันสะอาดแล้วหน้าหน้าหน้ามองแล้วก็น่าท่องเที่ยวน่าเป็นแบบตลาดน้ำตลาดนัดอะไรเงี้ยชาวบ้านก็แบบดีใจอะเนาะที่เขามาพัฒนามาอะไรเงี้ยให้มันดีขึ้นแล้วมีแบบมีอาชีพทำมาหากินอะชาวบ้านมีที่ทำมาหากินนะลูกเออนะมันมันดีต่อสภาพจิตใจคนที่แบบไม่ได้ค้าขายก็มาค้าขายสร้างรายได้ให้เราเข้ามาแบบช่วยเหลือครอบครัวอะไร
คือรู้มาตั้งนานแล้วว่ามี คือชอบเที่ยวอะไรอย่างนี้อยู่แล้วค่ะ ก็เลยลองลองมาดูชอบชอบแบบสตรีทฟู้ดของของกรุงเทพอย่างเงี้ยค่ะ นั่งทานชิลๆข้างข้างคลองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
วันนี้ก็ตั้งใจที่จะมาเดินที่ที่นี่อะค่ะ เพราะว่าเห็นในในในอินสตาแกรมนะคะ ก็เลยอยากจะมาลองดูงานว่าเป็นยังไง เพราะว่าก่อนหน้านี้มันมีมันมีเอ่อ street art อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าไม่มาเดิน แต่วันนี้มีโอกาสก็เลยลองมาเดินดูอะค่ะ
แบบว่ามาเดินเล่นตรงเนี้ยค่ะ ไปเมกามาแล้วก็จะมาเดินแถวนี้ถ่ายรูปเล่นค่ะ แล้วก็ตอนเรียนก็เรียนอยู่พอช่างก็เลยอยู่ใกล้ๆตรงนี้ก็เลยมา
ตอนเรียนมันสกปรกกว่านี้ป่ะ
ใช่ ตอนนี้สะอาดขึ้นแล้วสะอาดขึ้นแล้วหนูว่ามัน mood ดีดีอะค่ะ แบบว่า street art แล้วก็บางมุมก็แบบว่ามี clean clean แล้วก็เป็น mood ใน ไอ จี ได้อะไรอย่างเงี้ยแบบว่าคนเดินเล่นเยอะ
ก็อยากให้มากันเยอะๆค่ะ เพราะว่าแบบบรรยากาศมันดีขึ้นกว่าเก่าเยอะเลยค่ะ
อ่าอยากให้มาเที่ยวกันเยอะๆ เพราะว่าอยากจะได้ช่วยนะคะร้านแถวนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ช่วยช่วยโปรโมทกรุงเทพด้วยค่ะ
ก็อยากให้เอ่อมาเที่ยวที่คลองโอ่งอ่างกันเยอะๆนะคะ เพราะว่าเอ่อเราจะได้โปรโมทสถานที่ที่ใหม่ๆ ถ้าเกิดคนมาเที่ยวกันเยอะๆเยอะๆปากต่อปากอะไรอย่างเงี้ย ทางที่เนี่ยมันจะได้พัฒนาขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆอะค่ะ